มีผู้ถามมาอีกว่าผมปรารถนาจะบรรลุเป็นพระโสดาบันเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้าง ศีลสมาธิปัญญานี่แหละก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยสติปัฏฐานสี่เนี่ยก็บอกเป็นทางไปอันเอกเป็นทางไปของบุคคลผู้เดียวเป็นไปในที่แห่งเดียว เป็นที่หมดจดวิเศษของสัตว์ทั้งหลายเป็นที่บรรลุญาณธรรมธรรมที่ควรรู้ธรรมที่ถูกคืออริยมรรค เป็นทางเดินของพระอริยะกับพระอริยะก็มีโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์มรรคผล คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้ของบุรุษได้แปดบุรุษ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะทำให้ตัวคล้ายๆปรารถนาจะเป็นพระโสดาบันเนี่ย ต้องเจริญสติปัฏฐานสี่มันมีทั้งศีลสมาธิปัญญาพร้อมอยู่ในตัว มีสติสัมปชัญญะในฐานกายอย่างข้าพเจ้าแนะนำกับสัมปชัญญะบัพพะมี มีสัมปชัญญะมีสติทำลายความยินดีร้ายในโลกให้พินาศ ในกายในเวทนาในจิตในธรรมของเราเนี่ย ให้มีสัมปชัญญะสติสองตัวเนี่ย ให้ชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่องแหละ สติปัฏฐานสี่นี่เป็นทางที่เราถ้าเราปฏิบัติแล้วเป็นทางไปอันเอกเลย ยิ่งจะเป็นพระโสดาบันก็ ถ้าเราเจริญสติ นะอยู่กับลมหายใจหรือก็ดูใจเต้นก็ดีนะจนกระทั่งเป็นสมาธิอย่าให้ใจเต้นหายแล้วก็ประคอง ถ้าสมาธิมากเกินไปมันจะไปไปบังบังใจเต้นทำให้ไม่เห็น คือเพ่งเกินไปนะ ทำเรื่อยๆทำเนืองๆทำทุกอิริยาบถ สติปัฏฐานสี่ที่แนะนำมาไว้ ทำให้มันต่อได้ทั้งนั่งทั้งนอนทั้งยืนเดินหลับตื่นพูดกินดื่มเที่ยวลิ้มฉายจะละปัสสาวะนี่ให้มันมีตนเป็นที่เกาะที่พึ่ง ทำให้มันได้ทุกอิริยาบถ เมื่อสติเมื่อฝึกสติได้ทุกอิริยาบถดีแล้วก็สมาธิมันก็เกิดก็คือขณิกสมาธิสมาธิธรรมชาตินั่นเอง มันหลุดออกไปจากเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์แล้วก่อนที่รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์มันจะหลุดไปให้เห็นได้ชัดก็ต้อง เรียกว่ามีการสำรวมอินทรีย์สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจเรื่องภายนอกอย่าไปเอามัน นะเราดำเนินชีวิตเนี่ย เพียงแค่กินให้มันอยู่ได้มีสถานที่ อาศัยกันแดดกันฝนนี่อย่างเช่นเป็นพระเนี่ย เป็นนักบวชเนี่ยมันง่ายไม่ต้องไปตะเกียกตะกายหาอยู่หากินภายนอก แค่เอาสติมาอยู่กับตัว นะสำรวมอินทรีย์ กั้นพวกของของของใหม่ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ดำเนินชีวิตให้รอดได้แค่รอดได้ก็คือว่า กินพออยู่รอดได้มีอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคพอให้มันดำเนินชีวิตไปได้เนี่ย จะไปอย่างเร็วนะ เอาแค่นี้พอไม่ต้องสร้างสมกองกิเลส ถ้าเราไปเอาเรื่องเข้าทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหมายถึงว่าเรากำลังวิทน้ำออกจากสระอยู่แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันรั่วเข้ามาอีกแล้ว แต่ถ้าเรากั้นทำนบให้ดีหรืออุดรูรั่วให้ดีแล้วเรามีหน้าที่วิทย์ออกค่อยๆวิทย์ไปเรื่อยๆจะวิทย์เร็ววิทย์ช้าจะใช้เครื่องวิทย์หรือจะใช้มือวิทย์อะไรก็ช่างเดี๋ยวมันก็แห้ง ทำเถอะเทคนิค ก็คือเจริญสติปัฏฐานสี่นั่นเอง เพราะเมื่อเรามีสติมันก็มีสมาธิมีสติมีสมาธิแล้วเอาแค่สมาธิธรรมชาติ นะไม่ให้ไอ้สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาเนี่ย โดยการสำรวมอินทรีย์โภชเนมตัญญุตาและทำความเพียรไม่เห็นกันเหน็ดกันเหนื่อยคือ มีสติสัมปชัญญะในทุกอิริยาบถ อย่างที่แนะนำให้ฟังถ้าดูความรู้สึกลมกระทบปลายจมูกแล้วยกมือกำหนดความรู้สึกในมือให้มากๆกำหนดให้มากๆเลย จากสติเนี่ยที่กำหนดความรู้สึกกลายเป็นมหาสติก็คือมากำหนดมากเป็นมหาสติเนี่ยเราจะรู้ได้ไงเป็นมหาสติ ความรู้สึกตอนแรกกันมีน้อยๆพอกำหนดมากๆเดี๋ยวมันจะโอ้โหความรู้สึกมีทั้งมือเลยแล้วมันก็จะเทือนถึงในหน้าอกของเรา มีใจเต้นเลย แล้วก็ทำอย่างนั้นเนืองๆมันชัดตรงไหนเราก็ดูตรงนั้นไปเรื่อยๆแน่นแล้วก็เครียดศีรษะแล้วก็โปร่งออกทุกทวารเนี่ยเรียกว่าเห็นวิปัสสนาอะไรเห็นรูปนามเกิดดับแล้ว เราเจริญแค่นี้ในทุกอิริยาบถ ให้มันได้ มีสัมปชัญญะในการคู่เหยียดเคลื่อนไหวก้าวไปข้างหน้าถอยมาข้างหลังเหลียวซ้ายแลขวาก้มเงยกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายอุจจาระปัสสาวะเนี่ยเราทำอย่างเงี้ยไม่ว่าหลับไม่ว่าตื่นเนี่ยเราก็ทำแค่เนี้ย พอทำเนืองๆเนืองๆเรื่อยๆเรื่อยๆใจเต้นเรื่อยๆแล้ว เมื่อถึงการถึงเวลานะมันจะมากรวมตัวประหารแรงๆสักครั้งก็โสดาแล้ว เราก็จะเห็นมันเปลี่ยนแปลงไปเลยจิตใจของเราเนี่ย ทำแค่เนี้ย เรื่องของโสดาบันก็รู้อยู่แล้วละอะไรได้บ้างสักกายทิฏฐิ ว่าความเห็นคำว่ากายกู แล้วก็เหลือแค่เป็นแค่สภาวธรรมกันนั่นเอง ที่เกิดขึ้นเพราะมีเหตุ วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยมันจะหายไป ความเจริญศีลพจน์ในทางที่ผิดก็จะหายไป นั้นมันจะรู้มันเองนั่นแหละ เอาไปถึงจุดนั้นก่อนแล้วค่อยมาพิจารณาว่ามันมันเป็นอย่างนี้จริงไหม เพราะนั้นการเดินทางไปสู่พระโสดาบันต้องเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นทางไปอันเอก นะแล้วก็พยายามสำรวมอินทรีย์โภชเนมตัญญุตาชาคริยานุโยค สำรวมตาหูจมูกลิ้นใจกายใจเพราะข้อปฏิบัติไม่ผิดสามอย่าง นะบริโภคอาหารพอควรทำความเพียรไม่เห็นกันเหน็ดกันเหนื่อย หรือศีลสมาธิปัญญาเริ่มตั้งแต่ศีลห้าก็ได้โสดาบันเนี่ยศีลห้า เจริญสมาธิและก็วิปัสสนา ไปถึงการถึงเวลาก็ ต้องใช้เวลาหน่อยนะ การปฏิบัตินะ เราจะไปเร่งรีบไม่ได้เราปฏิบัติเรื่อยๆเนืองๆไปเล่นกันเป็นชาติๆไปเลย นะจะถึงถึงเมื่อไรก็ช่างมันเรามีหน้าที่ปฏิบัติ